เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไป ฮะ เอาไปไหน ฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพชายวัยประมาณ 25 ปี เดินเข้ามาหยิบขนมปัง2ตะกร้า หน้าร้านขายของชำ ย่านคูคต จังหวัดปทุมธานี โดยไม่พูดอะไร และเดินออกไปอย่างใจเย็น ขณะที่แฟนเจ้าของร้านยืนดูโดยไม่ได้รีบตามไป ทำให้เจ้าของร้านโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่น จนมีคนเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก โดยเจ้าของร้านเผยว่า ขนมได้คืนครบ และไม่ได้แจ้งความ เพราะชายดังกล่าวมีลักษณะคล้ายคนสติไม่ดี พูดจาไม่รู้เรื่อง และไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
มันเป็นยังไงครับโจร ที่มาก็หยิบขนมแล้วแฟนยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเอาไปเลยโดยแฟนที่ไม่ต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าก็เงียบๆหน่อยนะคะ
ครับ
มันก็มีคนเข้ามาซื้อของปกติอะค่ะ
อืม
เขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื มอืมตอนนั้นถามแฟนนะแฟนทำอะไรอยู่อะครับ
ก็นั่งดูลูกค้านั่งขายของอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะปกติค่ะ
นั่งอยู่ อืม ครับเขามายกขนมแบบไหนอะครับ
คือเขาเดินมาเข้ามาหาเขาก่อนทำเหมือนจะซื้อของแต่เขาก็ไม่ซื้อ
ครับ อืม
แล้วเขาก็หันมายกเลยอะค่ะ
อ๋อ
ยกตะกร้าขนมเทินกันไป แล้วก็ แฟนก็เลยถามว่าจะเอาไปไหนเอาไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ได้วิ่งตามไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้ตามไปขนมเนี่ยเป็นขนมอะไรอะที่ไหน
ก็ เป็นขนมปัง ค่ะขนมปังค่ะ
ขนมปัง อ๋อแล้วระหว่างที่เขาเข้ามาเขาพูดอะไรไหม
ไม่ได้พูด
อืม
ค่ะ มาแบบ
อืม
มา ไม่พูดอะค่ะคือยุกยิกยุกยิกทำอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะค่ะ แล้วเขาก็แบบหันมาแล้วก็มายก
อ่า ยกไปเลย
ไปเลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแฟนได้วิ่งตามไหมครับ
ไม่ตามค่ะ
เขาไม่ตาม
ค่ะ
อืม
เขาก็ไม่คิดว่า จะเอาไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้แต่สุดท้ายเขาก็เอาไป
อ๋อ อืมหลังจากนั้นที่เอาไปแล้วยังไงต่อครับทีนี้
ค่ะ เขาก็เดินออกตามไปดูอะค่ะ
ขอตามไปดู
ค่ะ แล้วก็ไปตาม
อืม
เอาของ
ครับ
ค่ะ
อืมได้คืนไหมครับ
ได้คืนค่ะ ได้คืน
ถูกกินถูกอะไรบ้างไหมขนมอ่ะ
ไม่ค่ะมายังอยู่ครบค่ะ
อ๋อยังอยู่ครบเหมือนเดิม
ค่ะ